สวัสดีนะคะ นางไหมไพ่ยิปซีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซี YouTube นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube จ้ะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า ตกลงเขาจะเอายังไง ในความสัมพันธ์นะคะ ตกลงเขาจะเอายังไงในความสัมพันธ์คะ Lover สามดาบ The Empress Ace of Cups หนึ่งถ้วย และเก้าเหรียญ Nine of Pentacles ตกลงเขาจะเอายังไง เขาก็รักคุณนะ แต่เขากลัวความผิดหวังนะเขากลัวความผิดหวัง เขากลัวอกหักรักคุด เขากลัวเจ็บปวดทรมาน เขาอาจจะยังทรมานอยู่กับความรักอยู่นะคะ เขาอาจจะอกหักอยู่ก็ได้ อกหักเพราะรักคุณนะคะ The Empress คุณคือตัวจริงตัวจริงตัวจริงที่อยู่ในใจเขาและหนึ่งถ้วยเขารักคุณค่ะ เขารักในความเป็นคุณ แต่ตอนนี้ก็อาจจะอยู่ห่างกัน เลยก็เลยมาถามว่าอ่ะตกลงจะเอายังไง นะ ตกลงจะเอายังไง ในเมื่อรักแต่เขารู้สึกเจ็บปวด สี่ถ้วย ว้าวสองถ้วยสองถ้วยขึ้นอยู่ตำแหน่งสามดาบเขารักคุณ แต่เขากลัวผิดหวัง เขากลัวคุณไม่รักเขาอะนะคะ แล้วก็จะมี Nine of Wands เขาปิดกั้นความรู้สึกที่มีต่อคุณนะ Five of Swords ห้าดาบ ตอนนี้เขายังไม่พร้อมนะ แล้วก็ Six of Pentacles เขายังไม่พร้อม ที่จะเอายังไงกับคุณ แต่สิ่งที่อยู่ในใจเขาก็คือเขารักคุณค่ะ เขาต้องการคุณมาก ๆ เลย แค่เขาก็ปวดหัวนิดหน่อยนะคะ กับเรื่องราวของเขาปัญหาของเขานะคะ ยังมีอยู่มากมายที่ยังไม่สามารถที่จะสานสัมพันธ์กับคุณได้ในเรื่องของความรักพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้นะคะ เขายังไม่เอายังไงนะ The Hanged Man แปดดาบ เขารู้สึกถึงความอึดอัดแล้วก็ในความที่ไม่เป็นตัวของตัวเองไม่เป็นธรรมชาติของเขาที่เขารู้สึกกับคุณมาก ๆ เขาคิดถึงคุณมากๆ Nine of Cups เก้าถ้วย เขาส่องคุณตลอดทุกช่องทางเขาส่องคุณแบบเงียบๆ คุณคือคนที่เขาเนี่ยเฝ้าส่องเช้าส่องเย็นเฝ้าคิดถึงเฝ้าหลงรักเฝ้าแอบมองแอบคิดถึงนะคะ Nine of Swords เก้าดาบ คุณรู้ไหมว่าเขานอนไม่หลับเลยเนี่ย ในความที่นิ่งเงียบของคุณหรือความที่คุณไม่ได้บอกความรู้สึกอะไร คุณไม่ได้กระหือรือกระตือมรือมรือกือมืออะไร คุณไม่ได้ เหมือนกับว่าไม่ได้ตามเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ คุณ ตั้งดาบขึ้นแล้วนะคะ เขารู้สึก เจ็บปวดทรมานมากๆ10ดาบ9ดาบนอนไม่หลับเครียดคิดมาก คิดแต่เรื่องของคุณวุ่นวายมากๆ หัวใจเขา กระวนกระวายใจวุ่นวายอยู่แต่กับคุณคิดแต่เรื่องของคุณ เขาส่องคุณหนักมากเป็นเพราะอะไร <coughs> ทำไม คุณไม่รักเขาหรือใน ต้องเอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณนะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบทำไมคุณรู้สึกเฉยจังไม่มองไม่ action อะไรเขาไม่รู้เลยว่าคุณรู้สึกอย่างไร แต่ถ้าคุณดีลกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็อาจจะเงียบ ต่อกันห่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยแบบอยากรู้ว่าคุณยังรู้สึก ดีกับเขาอยู่ไหมแล้วทำไมคุณถึงเงียบอะไรอย่างนี้นะคะตัวเขาเองก็เงียบต่างคนต่างตั้งดาบใส่กันก็หมายถึงว่าต่างคนต่างเงียบใส่กันเพราะว่า ก็หลายๆปัจจัยนะสำหรับผู้ที่ดีลกันแล้วนะแต่สำหรับผู้ที่ move on กันไปแล้วเขาก็แอบส่องคุณนะคะเขาก็รู้อยู่ move on นะคะแล้วจะเอายังไงเขาก็อยากติดต่อคุณอยู่นะ2เหรียญ เขากำลังวางแผนอยู่ว่าจะติดต่อคุณเลยรอตัวเขาเองก่อนแม่หมอมองว่ารอ ให้เขา เคลียร์ปัญหาของเขาเองก่อนแล้วเขาจะ เข้าหาคุณค่ะเข้าชาร์จเลยเพราะเขารักคุณนะคะเป็นไพ่แห่งความรักรักจริงๆนี่คุณคือคนที่มีค่าต่อจิตใจของเขาคุณคือคนที่เขาอยากจะสมหวังคุณคือคนที่เขาอยากจะใกล้ชิดคุณคือคนที่เขาเนี่ยอยากที่จะต่อสู้ กับปัญหาและอุปสรรค ในความสัมพันธ์นี้คุณเป็นคนที่เขาอยากจะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวด้วย แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเขายังเลือกไม่ได้รอเวลานะรอเวลาถามว่าเขาจะเอายังไงเขาเลือกคุณค่ะแต่แค่รอเวลาที่จะเข้าชาร์จคุณเท่านั้นเองค่ะก็ยินดีด้วยนะคะ